ผมรู้สึกสนใจวิทยาศาสตร์นะครับในวัยเยาว์ก็น่าจะต้องเป็นจากคุณพ่อคุณแม่ครับเพราะว่า คุณพ่อเนี่ยเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็สนใจด้านเคมีด้วยนะครับคุณแม่ก็เป็นครูสอนวิชาสบชติวความรู้ให้กับผมแล้วก็พี่ชายเราก็จะแบบรู้ก่อนเพื่อนคนอื่นในวัยเดียวกันว่าเอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยมนุษย์ก่อนที่จะคลอดออกมาเนี่ยหน้าตามันก็เหมือนปลาเหมือนอะไรพวกนี้นะครับ จุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมรู้จักทุนพสวทนะครับก็ตอนที่เรียนอยู่ชั้นม.ต้นที่โรงเรียนเบญจมาราชูทิศที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจำได้เลยก็คือเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้าแล้ววันนั้นเนี่ยอาจารย์ฝ่ายแนะแนวซึ่ง อาจารย์เนี่ยก็จะคุยกับผมอยู่เป็นประจำนะครับว่าเออเนี่ยอยู่ม สาม แล้วอยากจะไปเรียนต่อที่ไหนอะไรยังไงวันนั้นเนี่ยอาจารย์เดินดิ่งเข้ามาหาผมเลยนะครับแล้วก็ถามว่าเอรู้หรือยังว่ามันมีการเปิดรับสมัครให้สมัครทุนอันนึงที่เรียกว่าทุนพสวทแล้วก็จะหมดเขตรับสมัครเนี่ยตอนบ่ายวันนี้ตอนนั้นมีอะไรมาเราก็คว้าหมดให้พูดง่ายๆนะฮะอาจารย์มาบอกเนี่ยเราก็กรอกใบสมัครแล้วก็รีบรีบส่งก็หลังจากที่ตัดสินใจจดปากกาเซ็นว่าต่อไปนี้จะผูกมัดชีวิตตัวเองกับทุนพสวทแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนั้นก็ต้องย้ายตัวเองมาเรียนชั้นม สี่ ที่หาดใหญ่วิทยาลัยนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ภาคฤดูร้อนตอนปิดเทอมนะครับอันนั้นก็จะไปกินไปนอนไปจับเข่าคุยกับเพื่อนร่วมอาชีพนะครับพูดง่ายๆซึ่งจับพลัดจับผลูยังไงก็ไม่รู้ผมก็ได้เป็นประธานรุ่นจบจาก หาดใหญ่วิทยาลัยปุ๊บเนี่ยเราก็มาเข้าคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตัดสินใจเลือกวิชาฟิสิกส์ก็เป็นคนชอบคำนวณมากชอบเขียนโปรแกรมเพราะฉะนั้นตัวที่ตอบโจทย์เราได้ดีที่สุดก็คือน่าจะเป็นวิชาฟิสิกส์แล้วพอจบปีสี่ปุ๊บเราก็มีโอกาสสอบชิงทุนไปต่างประเทศแล้วบังเอิญว่าสอบได้ก็เลยตัดสินใจไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ University of Illinois หลังจากที่ไปปุ๊บเนี่ยเราก็ไปเริ่มเรียนโทก่อนจบโทก็เรียน ต่อทางปริญญาเอก สาขางานวิจัยที่สนใจจะทำที่นั่นนะครับก็จะเป็นการใช้แสงเนี่ยมาศึกษาระบบทางด้านชีววิทยาเราจะใช้ฟิสิกส์ด้านแสงเนี่ยไปศึกษาความเป็นไปของ เซลล์สิ่งมีชีวิตหรือว่าของตัวอ่อนของแมลงวันผลไม้หรือว่าของหนอนในดินได้ไงหลังจากที่จบการศึกษาปริญญาเอกมานะครับก็กลับมาทำงานที่ภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์ที่มอ งานวิจัยที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับเป็นการใช้แสงประยุกต์ใช้กับไบโอเซนเซอร์ใช้แสงทั้งในช่วงที่ตามองเห็นและไม่เห็นเนี่ยในการที่จะตรวจวัดปริมาณน้ำตาลในเลือดแล้วก็ในการวัดโปรตีนในสารละลายส่วนแรกก็คือใช้สารที่ตอบสนองต่อกลูโคสส่วนที่สองก็คือเป็นการใช้สารเรืองแสงเนี่ยติดฉลากลงบน ดี เอ็น เอ ศึกษาว่าแสงที่มันเปล่งออกมาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรความสุขตอนนี้นะครับที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำอยู่นี่คืออะไรก็คือการที่เราได้ไปเอาสิ่งที่เราเรียนมานะครับเอากลับมาใช้กับงานที่บ้านเรา นะครับแล้วก็ได้มาถ่ายทอด สิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยให้กับ เด็กรุ่นหลังเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วจนผมเห็นด้วยไหมนะครับผมว่าความจนความรวยเนี่ยมันไม่มีนิยามที่ชัดเจนถ้าคำว่ารวยคือการที่เราอยู่ได้อย่างมีความสุขการเป็นนักวิทยาศาสตร์มันก็ทำให้เรารวยได้เหมือนกันก็ขอขอบคุณโครงการพสวทนะครับที่ทำให้ผมมีวันนี้ผมเองก็เป็นเหมือนกับเต่าตัวเล็กๆด้วยความสามารถของมันยังไงก็ตามไม่มีทางที่จะปีนขึ้นไปบนยอดเสาได้โครงการพสวทเป็นผู้มีพระคุณที่ประคองเต่าตัวเล็กขึ้นไปวางอยู่บนยอดเสาเพื่อจะให้มองเห็นอะไรได้ไกลขึ้นขอขอบคุณโครงการพสวทมากขอบคุณมากครับ